สาม
ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ เก้าสิบเก้า ทับ สองห้าห้าเจ็ด เรื่อง การแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เพื่อให้การดำเนินการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สมควรแก้ไขเพิ่มเติมผู้รักษาการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีประกาศดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ให้ยกเลิกความในวรรคหนึ่งของมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตราห้า ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ และให้มีอำนาจออกกฎกระทรวงและประกาศเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ ข้อสอง ให้บรรดากฎกระทรวงหรือประกาศที่ออกตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ใช้บังคับอยู่ในวันก่อนวันที่ประกาศนี้ใช้บังคับ ยังคงใช้บังคับได้ต่อไป จนกว่าจะมีกฎกระทรวงหรือประกาศใหม่ใช้บังคับ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ